ถ้ามีคนมาถามว่าเมนูอะไรอร่อยที่สุดในโลก ความคิดของผมคงไม่มีใครตอบถูกต้องหรอกครับ นอกจากสักจะถูกใจตัวเอง เพราะว่าคนเรานี่ชอบไม่เหมือนกันเนาะครับ บางคนก็ชอบผักน้ำพริกปลาไปงั้นครับ บางคนก็ชอบก้อยซอยห่างซอยจุไปอย่างงั้นครับ คันเอาลาบก้อยซอยห่างไปฝากคนเฒ่าคนแก่ แกก็คงไม่ค่อยชอบกินหรอกครับ เพราะว่าแกชอบกินผักกินหมี่กินปูกินปลาครับ เมนูลาบก้อยซอยห่างก็ต้องเหมาะไว้อย่างผมครับ ไว้สรุ่นครับ <laughs> วันนี้ผมจะพามาทำน้ำพริกครับ เป็นน้ำพริกปลาร้าครับผม แล้วก็จะมีเมนูไข่เจียวครับ แล้วก็ต้มผักต้มฟักครับผม มามาดูการทำกันเลยครับพี่น้อง ถ้าใครชื่นชอบก็เข้ามาชมได้เลยครับ หลังจากหั่นผักใส่หม้อตั้งเตาไฟไว้เรียบร้อยแล้วครับ ก็มาเตรียมเมนูไข่เจียวครับผม เคาะไข่ใส่ถ้วยตามด้วยหอมครับผม แล้วก็ใส่รสดีเล็กน้อยครับ เตรียมตั้งกระทะเทน้ำมันพืชลงไปเลยครับผม อันนี้ผมจะใช้ไฟอ่อนๆเด้อพี่น้อง ไฟแก่หลายพริกไม่ทันฝีมือยังไม่ทันถึงครับผม สู่หอมครับ เพื่อนๆพี่น้องคนไหนยังไม่ทันได้กินข้าวครับ ก็เตรียมตักข้าวไว้รอเลยครับ มากินพร้อมผมกันเลยครับ การเจียวไข่ผมก็อาศัยแบบนี้แหละครับ เขย่ากระทะเอาครับ นั่นเดี๋ยวมันติดกระทะครับ ใช้ตะหลิวแคะก็ไม่ค่อยแข็งแรงครับ วิทยายุทธยังไม่ทันถึง โอ้ มันก็พอใช้ได้อยู่เด้ครับนี่ เสียงอำลำอำลำอยู่ครับ หอมเลยพี่น้อง มากินข้าวด้วยกันเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้อยๆของผมบ้างเด้อ เพื่อได้เป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างผลงานต่อไปครับผม ไข่เจียวผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มาตามต่อด้วยหอมกระเทียมพริกสดครับผม เตรียมทำน้ำพริกปลาร้าครับ ไหนที่มันสุกแล้วก็เตรียมตักออกมาพักไปก่อนเลยครับ ทำไว้ไหมล่ะครับพี่น้อง แป๊บเดียวเสร็จเลย โอ้โห สุดยอด เพื่อความไม่เสียเวลาแล้วก็ความว่องไวครับ ตั้งน้ำไว้เลยครับ รอน้ำเดือดแล้วก็ค่อยไปตักปลาร้ามาใส่ครับผม โอ้ น้ำผมก็เดือดแล้วครับ เดือดอย่างไวเลย เอาปลาร้าตอนมาเลยครับ เอาแบบเข้มข้นแบบนัวๆเลยครับพี่น้อง ต้องใช้ช้อนกดจักหน่อยครับผม เนื้อปลาจะได้ละลายไวครับ จะได้น้ำปลาร้าที่เข้มข้นมากๆเลยครับผม นี่เนื้อปลาผมก็เริ่มละลายแล้วครับพี่น้อง หลังจากตั้งน้ำได้แป๊บนึงครับ เนื้อปลาผมก็ละลายได้พอดีแล้วครับผม เหลือแต่หนังติดกลางนิดนึงครับ ส่วนนี้ผมก็จะไม่เอานะครับ เดี๋ยวเอาไปทิ้งกันเลยครับผม แม่น้ำปลาร้าเดือดๆนี่หอมจริงๆพี่น้อง นึกถึงผักลวกผักสดๆเลยครับ โอ้โห ส่งกลิ่นทั่วครัวเลยครับ อันนี้ผมก็จะใส่ใบหม่อนไปด้วยนะครับ จะใส่ต้มเอาเคี่ยวเอาน้ำในใบหม่อนสักหน่อยนึงครับ เพื่อได้รสชาติของความกลมกล่อมครับผม แล้วผมก็จะตักเอาต้นน้ำนะครับ เอาใบออกครับผม และนี่ก็คือน้ำปลาร้าผมครับ ที่ผมเตรียมไว้ตำพริกครับ ใส่หอมกระเทียมพริกที่ขั่วลงไปเลยครับ แล้วก็โขลกสักหน่อยนึงครับ พอหยาบๆครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบละเอียดเท่าไหร่ครับ มันถึงจะเข้มข้นดีครับผม โขลกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวก็เตรียมภาชนะเตรียมถ้วยมาใส่เลยครับผม เดี๋ยวไปปรุงรสด้วยกันเนาะครับเนาะ เตรียมตักข้าวไว้รอเลยพี่น้อง เดี๋ยวก็เสร็จหมดแล้วครับเนี่ย ผงนัวไม่ให้ขาดครับ น้ำปลาร้าที่ต้มเอาไว้ เติมไปจนพอใจเราเลยครับ เติมไปชิมไป มะนาวนิดนึงครับพี่น้อง จะได้หอมด้วย ปรุงเสร็จแล้วก็ลองชิมดูครับ เอารสเท่าที่เราพอใจที่สุดเลยครับ โอ้ เข้มข้น จางไปหน่อยนึง <laughs> เติมน้ำปลาครับ เติมน้ำปลา เสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับ กินด้วยกันเด้อครับพี่น้อง